สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เกาะซาบาท่าเนี่ยที่แหลมโกยันจีกูลเมืองพะสิมเขตอิราวดีประเทศพม่าเนี่ยนะครับ ซึ่งจะมีชายหาดเนี่ยติดกับทะเลอ่าวเบงกอล ที่นั่นเนี่ยเวลาน้ำลงก็จะเกิดทะเลแหวกก็คือเป็นสันทรายเชื่อมต่อระหว่างหาด หาดเนี่ยชื่อว่า Sea Angel กับเกาะเกาะเล็กๆที่อยู่ตรงกลางนั้นเรียกว่าเกาะซาบาท่าซึ่งเป็นเกาะเล็กๆนะครับเป็นเกาะที่กำบังลมปะทะชายหาดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำขึ้นและด้วยแรงปะทะของลมนะครับที่พัดมาลมทะเลที่พัดเข้าหาฝั่งยามเช้าเนี่ยน้ำต้องขึ้นยามเช้าด้วยนะครับก็จะพัดมาปะทะกับเกาะแล้วก็แบ่งลมเนี่ยออกเป็นสองทิศสองทิศเนี่ยเมื่อพ้นเกาะแล้วก็จะพัดเข้าหากันสอบเข้าหากันก็เลยจะเกิดเกิดเป็นคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหากันด้วยเกิดเป็นเกลียวคลื่น ตัดกันคลื่นทะเลปะทะกันหรือเรียกอย่างว่าคลื่นมันตีกันหรือจะเรียกอย่างว่าคลื่นมันรักกันก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า cross sea หรือ cross wave ท่านผู้ชมครับลองดูภาพมุมสูงเนี่ยครับคลื่นมันจะเข้ามาปะทะกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม คลื่นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็เรียกว่า cross wave นี่ครับจากภาพอันนี้จะเห็นว่าลมมันพัดสอบเข้าหากันมันก็เลยนำพาคลื่นเข้ามาหากันนะครับแล้วคลื่นเนี่ย ถ้ามันแรงมากเนี่ยมันเขาบอกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อชาวประมงแล้วมันก็จะทำให้ชายหาดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นทรายเนี่ยก็เป็นคลื่นหยัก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 ก็คือเป็นฝีมือวาดของธรรมชาติเป็นฝีมือกระทำของจิตรกรรมธรรมชาตินะครับตรงนี้เป็นชายหาด Sea Angel Beach ซึ่งเป็นชายหาดที่ กว้างใหญ่แล้วก็ไม่มีผู้คนมาเดินเลยเช้าวันนี้เนี่ยนะครับน้ำขึ้นตอนเช้า ผมก็เลยมาเดินที่นี่ท่านผู้ชมดูสิครับว่าคลื่นเนี่ยมันแรงมากนี่น้ำขึ้นสูงนะครับคลื่นมันเข้ามาทะกัน cross wave ครับท่านผู้ชม ปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะครับจะเกิดขึ้นเฉพาะช่วงที่น้ำขึ้นแล้วก็น้ำขึ้นตอนเช้าเท่านั้นแหละเพราะนั้นก็จะพาคลื่นเข้ามาปะทะกันเมื่อน้ำขึ้นเต็มที่แล้วคลื่นเหล่านี้ก็จะหายไปเพราะว่าลมมันก็จะสอบเข้ามาในทิศทางเดียวกันนะครับเนี่ยครับคลื่นมันเข้ามาสอบกัน จึงกลายเป็นตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปมุมสูงจะเห็นชัด แต่ว่าอันนี้เรามองในมุมมุมราบไงก็จะเห็นว่าคลื่นมันเข้ามาปะทะกันเป็นตารางสี่เหลี่ยมนะครับเอ่อไม่ค่อยเกิดขึ้นง่ายนะครับ มันจะเกิดขึ้นเฉพาะบางแห่งที่มีความเหมาะสมของลมพาพัดสอบเข้ามาพบกันเท่านั้น Cross wave หรือ น่าจะเรียกว่าคลื่นรักกันนะ เพราะว่ามันเข้ามาหากันเนี่ย แต่มันก็แปลกตาดีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นบ้าน ถึงแม้ว่าบ้านผมเนี่ยจะอยู่ริมทะเล แต่ที่บางแสนที่ Cholburi พัทยาเนี่ยหรือสัตหีบก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเกาะมากำบัง แล้วก็มันจะต้องเห็นในยามที่มันพอเหมาะพอดีก็คือน้ำขึ้นตอนตอนเช้า ที่ลมทะเลพัดเข้าหาฝั่ง มันมีลมบกกับลมทะเลนะครับ ลมบกมันก็พัดจากจากบกออกทะเล แต่ว่าลมทะเลมันก็พัดจากทะเลเข้าหาฝั่งนะครับ อันนี้มันช่วงเช้าวันนี้มันเกิดลมทะเลนะครับ ก็ดูเวียนหัวดีนะครับ หลังจากที่ดู Cross wave จนแบบเวียนหัวแล้วก็เข้ามาทานอาหารเช้าที่รีสอร์ท แล้วหลังจากนั้นก็จะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไปที่ เอ่อเมียวดีพาโกด้าครับ ประมาณ สิบ นาทีก็จะถึง
ครับเราจะไปที่เมียวดีรีสอร์ทกันไม่ใช่เมียวดีรีสอร์ทเมียวดีพาโกด้าครับเออชื่อชื่อพาโกด้ามันชื่อเมียวดีอะนะจากเนี่ยจากแองเจิลรีสอร์ทเนี่ยนะครับก็จะไปมอเตอร์ไซค์จริงๆเดินไปก็ได้แต่มันไกล นะเนี่ย บรรยากาศที่ Angel Sea เนี่ย Angel Sea Resort เนี่ยดีมากเลย เมื่อวานมาค่ำไปหน่อยนี่ตอนนี้สายละสว่างแล้วครับ ก็ได้เห็น ธรรมชาติที่สวยงามทีเดียว นะอืม ป่ะโอเคหนุ่ม อ่า
ท่านผู้ชมรีสอร์ทที่อยู่ริมหาดเนี่ยนะครับ อยู่ท่ามกลางดงมะพร้าว แล้วก็บ้านของชาวบ้านชาวสวนมะพร้าวชาวประมงนี่แหละครับ ผมรำพึงรำพันกับตัวเองว่าถ้าแถบนี้เนี่ยมันเป็นแถว Cholburi นะ โอ้โห ชาวบ้านแถวนี้นะ คงร่ำรวยมหาศาล เพราะว่าตรงนี้ชายหาดใหญ่กว้างยาว แต่ว่า ไม่มีนักท่องเที่ยว แม้แต่ถนนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ต้องผ่านมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ ผมจ้างมอเตอร์ไซค์ไปกลับนะครับ ระหว่าง เอ่อ มาที่รีสอร์ทแล้วก็ไปส่งที่ เอ่อ เมียวดีพาโกด้านี่นะครับ แล้วเขาก็กลับมานั่งรอจนกว่าเราจะเที่ยวจบตอนบ่ายก็ไปรับใหม่เนี่ย เขาคิดเป็นเงินไทยนะครับ ห้าสิบบาทท่านผู้ชม ถูกมาก ห้าสิบบาทก็คือ ห้าพัน จาร์ดครับ
บ้าน นะ มีวัดมีโรงเรียน
คือถนน นี่คือถนนภายในหมู่บ้านมองไปสองข้างทางจะเป็นหมู่บ้าน ลัดเลาะไปตามถนน ถนนเป็นลูกรังหินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็ เอ่อ นั่งไปกับเควิน คันละหนึ่งคนครับ จริงๆเขาก็เป็นมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เรียกว่าเหมากันตั้งแต่เมื่อวานเย็น รับจากท่าเรือเฟอร์รี่ เรียกสโก้เชียวนะครับ ว่าท่าเรือเฟอร์รี่ มันคือเรือจ้างเรือแจวธรรมดานี่เอง เรือจ้างเรือแจวติดเครื่องนั่นเองครับ
ชาวบ้านแถบนี้เขาก็จะปลูกนี่นะครับถั่วลิสง ถั่วลิสง
ชม
เนี่ย
ท่านผู้ชมครับ นี่คือการก่อสร้างถนนที่พม่านะครับ เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ เขาก็เอาหินมาทุบๆๆๆแล้วก็เรียงเนี่ย เรียง นั่งเรียงกันอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับ หินก้อนใหญ่ๆ เอ่อ แล้วก็เมื่อเรียงกันเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เอารถนี่นะครับ รถบดเนี่ย ทับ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  เมื่อทับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เอายางมะตอยเนี่ยนะครับ มาเทราดไปข้างบน ทุกอย่างใช้แรงงานคนทั้งหมดครับ เอาหมา หมา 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 หมาพม่าเรียกว่า ควย
การทำถนน แบบพม่า คุณผู้ชมจะแตกต่างจากทำที่ประเทศไทยเอาหินก้อนใหญ่ๆที่นักโทษทุบมาวางเป็นฐานแล้วก็เอาดินมาวางข้างบน ละเอียด โอ้โห
จะได้เห็นวิธีการทำถนนของพม่าอย่างละเอียดทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ
การท่องเที่ยวของพม่าก็เป็นแบบนี้แหละ ธรรมชาติเขาสวยแต่ว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวมันยังไม่ดี
ท่านผู้ชมครับ นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันไปแบบนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ เมื่อไปถึงที่หมายอาจจะตั้งท้องได้นะครับ นี่ครับบนยอดเขาสูงๆที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นแหละ เมียวดีพาโกด้า แต่ว่าเป้าหมายของผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นไปเมียวดีพาโกด้าหรอกครับ เดี๋ยวจะให้เควินขึ้นไป แต่ผมเนี่ยก็จะนั่งเรือออกไปรอบแหลมนี่แหละครับแหลมตรงนี้มันเหมือนหางปลาโลมาเลยนะครับแผ่ขยายออกไปสองข้างก็ในในรอบแหลมแห่งนี้ก็จะมีวิวทิวทัศน์แล้วก็มีหินแปลกตานี่ครับเป็นชายหาดที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวเป็นชายหาดตรงนี้ช่วงนี้น้ำกำลังไม่ขึ้นมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขากลับเนี่ยน้ำจะขึ้นเยอะก็ให้เควินเนี่ยนะครับไปติดต่อเรือประมงบอกว่าจะเช่าเหมาลำไปเที่ยวรอบแหลมนี่แหละครับเควินก็น่าเลิกไปติดต่อนะครับกลับมาบอกว่า ลุงลุง สองหมื่นจาร์ด สองหมื่นห้าพันจาร์ดครับก็คือสองร้อยห้าสิบบาทจำผิดครับท่านผู้ชมก็ให้เควินไปติดต่อคือการมาเที่ยวที่เนี่ยชาวประมงส่วนใหญ่เนี่ยภาษาอังกฤษพื้นฐานเกือบไม่ได้เลยถ้าผมไม่ได้เควินไปก็ลำบากมากนะครับ นี่ครับเรือประมงที่จอดรอเขาก็รอออกไปใช้ไปหาปูหาปลานั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่ามีใครไปจ้างเขาก็จะรับจ้างด้วยนะครับ สองหมื่นจาร์ด สองหมื่นจาร์ดครับสองร้อยบาท สองหมื่นห้าพันจาร์ดครับไปลดราคาเขาอีกแล้ว เรือท่องเที่ยวที่พม่านี่ท่านผู้ชม จะลำเล็กหรือลำใหญ่ก็แล้วแต่นะครับไม่มีชูชีพถ้าจากคนว่ายน้ำไม่เป็นนะทาใช้ให้ดีนะ <laughs> ควรจะเอาโฟมใส่ ควรจะต้องตัดโฟมเนี่ยนะครับใส่กระเป๋าสะพายไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับตัวเอง
เควินเข้ามาเห็นไอ้นี่ปลาปลากระเป้า เนี่ย มันมานอนเกยเหือดหาดอยู่ เอ้ามันตายป่ะยังไม่ตาย มันมันมันคงโดนอะไรมาน่ะ มันไม่ตายมันก็ใกล้ตาย อ๋อเนี่ยมันอ้าปากเหรอ อืม อืมมันมันเกยตื้นอยู่ มันคง โดนอะไรมาแหละมันคงใกล้ตายแหละ นั่น เควินก็ไปเหมาเรือละครับเอ่อจริงๆนะถ้ามาเนี่ยแล้วไม่มีคนพูดภาษาพม่าได้ค่อนข้างลำบาก ไปเหมาเรือเข้ามาเขาบอกว่าพาไปดูรอบเนี่ยรอบแหลมเนี่ยนะครับ เขาคิดสองร้อยห้าสิบบาท สองหมื่นห้าพัน จาร์ดครับ ก็ ถือว่าไม่แพง <laughs> ไม่แพง เควิน คุณสามารถจะขึ้นไปบนยอดเจดีย์ได้ไหม แล้วขึ้นไปถ่ายรูป ฮะ เควินคนเดียวอ่ะลุงไม่ขึ้นอ่ะ เออเควินขึ้นไปแล้วก็เออเนี่ยไปถ่ายรูปนะ แล้วก็เอามาเอามาลง เออเนี่ยเพราะลุงขึ้นไปก็ไม่ไหวอ่ะ ได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวลุงนั่งรออยู่ข้างล่างนะเควินขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเนี่ย โอ้ยตายแล้วสั่นไปสั่นมา เดี๋ยวจะให้เควินขึ้นไปข้างบนนั่นนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูป เขาเรียกว่า มองจากข้างบนลงมาแล้ววิวเป็นยังไง นะครับ น่าจะสวยอยู่แหละ จะได้ถ่ายมองไปรอบทิศเลย
จะอย่างไรก็ตามก็ขอบใจเควินมากนะครับ เควินเนี่ยอาสาขึ้นไปหอบแฮกๆขึ้นไปเนี่ย มุมถ่ายจากบนยอดเขาที่เควินถ่ายลงมานะครับ ก็จะเห็นเรือประมงแล้วก็เห็นชายหาดที่สวยงามมากเลยท่านผู้ชมเป็นวงเดือนเลยนะครับ ก็สวยเนี่ยโวเวิ้งเอ่อเห็นเรือประมงลำเล็กๆเยอะแยะมากมายครับ นี่บนยอดเขาครับ ยอดเขาที่ถ่ายจากข้างล่างขึ้นไป แต่เมื่อถ่ายจากข้างบนลงมาก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับรูปที่มองจากยอดเขาลงมาครับ จากฝีมือของเควิน ขอบใจเควินอีกครั้งนะครับ ถ้าไม่ได้เควินคงไม่ได้เห็นภาพนี้ครับ
อืม นู่นด้านหลังนั่นเมียวดีพาโกด้าเขาก็ไป เขาเรียกอะไรนะไปจูงเรือเข้ามานะ จะเรียกว่าเข็นเรือก็ไม่ได้เขาเรียกถ่อเรือเข้ามาเออภาษาที่ถูกต้องเขาเรียกว่าถ่อเรือ คือก็ไม่ได้ใช้เครื่องติดเข้ามานะใช้ไม้ค้ำถ่อ ทำให้นึกถึงภาษาไทยโบราณว่า ขาดพ่อเหมือนถ่อหักขาดแม่เหมือนแพแตกอันนี้ถ่อนะฮะนี่เขาถ่อเรือเข้ามาแล้ว ถามที่คนนี้เขาไปด้วยใช่ไหม เขาไปดูแลเราใช่ไหมเผื่อเราจมน้ำ อืมเดี๋ยวเควินต้องไปเล่นน้ำ นี่ โอ้สวยจังเลยอะ ชอบอะทะเลมันสงบดี ปัญหาคือเราต้องลุยน้ำไปขึ้นเรือ เอ่อเพราะว่า เนี่ย มันจะ มันจะต้องลึกสักแค่ไหนเดี๋ยวผมก็คงไม่ได้เป็นผู้เล่นน้ำหรอกครับเดี๋ยวให้เควินเล่นผมจะเป็นผู้ถ่ายรูป อืม โอ้นี่คือเจ้าของเรือนะ โลมิงกาลาบา เออ อืมอ่ะ เค
摆上摆上脱脚，摆上摆上，块钱嘛。
ฮะ
对对。
อ๋อตังหยิบให้เขาไปเลยเรือก็เริ่มออกเดินทางแล้วครับเพื่อที่จะไป ชม บูสเตอร์ล็อก แล้วก็วิวทิวทัศน์รอบๆแหลมนี่นะครับอย่าเรียกว่าเกาะเลยมันคือแหลม นะเพราะเออเป็นแหลมที่ยื่นมาในทะเล มันไม่ได้เป็นเกาะ เดี๋ยวจะพา ไปดูวิวโอ้น่าจะสวยอยู่แหละ นี่ครับ ครับ นี่ ได้บรรยากาศแบบดีมากเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้ย ก็ นะ เอ่อ ข้างหลังนั่นก็คือเมียวดีพาพาโกด้าที่อยู่บนยอดเขานี้แหละครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะพา ไปดู Booster Rock Booster boot ก็คือรองเท้าบูทนะครับ Booster Rock นี่เดี๋ยวให้กลับให้ดูหินข้างบนนะมันสวยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวให้กลับหน้ากล้องให้ดู เออ หินรูปร่างสวยทีเดียวครับผู้ชม นี่ เออ นี่ครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องไปเป็นที่กล้องโกโปรนะครับ นี่ หินรูปร่างสวย ตรงนี้เขาก็เป็นเนี่ยอ๋ออ๋อเขาทำเป็นทางเดินเหรอ ทำเป็นทางเดินให้คนเดินเข้าไปเที่ยวอ่ะมันเป็นอะไรล่ะโอ้อันนี้เขาก็อุตส่าห์เนาะ เอ่อนั่งเรือเล็กๆมาทำมาหากินเนี่ยชาวประมงเนี่ย เรือเออเรือเขาเล็กมากเลยอ่ะ
การที่นั่งเรือไปชมบริเวณรอบแหลมนี่นะครับก็ได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากท่านผู้ชมก็จะเป็นคลิปที่ยาวมากท่านผู้ชมผมก็ขออนุญาตที่จะตัดไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเป็นไตเติ้ลประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ได้วิวทิวทัศน์คุ้มค่ากับสองร้อยห้าสิบบาทที่จ้างเรือไปจริงๆเลยเอาเป็นว่านะเอ่อมาเที่ยวพม่าเนี่ยคุ้มค่าราคาถูกจริงๆเลยครับหินตรงนี้รูปร่างเหมือนกบเลยเลยครับกบนั่งอยู่ก็ได้เห็นรูปร่างแปลกๆเดี๋ยวเอาไว้ชมกันในคลิปหน้านะครับนี่ไกด์ตัวน้อยของผมครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
นี่ครับแอ่งน้ำที่ ทะเลคอยเติมให้โอ้โหเป็นลานน้ำกว้างเลยอ่ะท่านผู้ชมเนี่ย นะ